สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปนึงแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะฮะเป็นคลิปสุดพิเศษเลยนะครับวันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับสดๆร้อนๆเลยนะฮะวันนี้นะประจำวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับมาอัปเดตกันได้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าเป็นรถรุ่นอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเรามีอีซูซุเข้าใหม่สองคันนะครับลูกค้าถามมันเข้ามาเยอะนะฮะเครื่อง สามพัน ตัว S นะครับเครื่อง สามพัน ตัว S รถเข้ามาที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับอีกหนึ่งคันเลยนะฮะอยากจะนำเสนอเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยนะฮะรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า เอส รถปี สิบเก้า นะครับ ไมล์หมื่นเดียวนะฮะใครกำลังหาอีซูซุอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง สามพัน หรือว่า หนึ่งจุดเก้า นะครับมีรถเข้ามาที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครสนใจอยากจะออกรถตอนเดียวตู้ทึบรถกระบะคอกอะไรแบบนี้นะครับติดต่อมาได้เลยบอกเลยว่าจบภายในร้านเดียวแน่นอนนะครับส่วนเดี๋ยวเราจะไปดูแถบฝั่งนู้นหน่อยดีกว่านะฮะว่าเหลือรถอะไรกันบ้างครับเรามาดูในโซนของกระบะตอนเดียวอีกสักหน่อยนึงนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับที่ร้านของเราก็มีด้วยเช่นกันนะครับแต่สองคันเมื่อกี้เนี่ยนะที่ผมอัปเดตให้ดูนะครับเดี๋ยวได้แบบนี้แน่นอนนะครับแม็กคู่หน้าลูกค้าสามารถเลือกลายได้ขอบสิบแปดขอบสิบเจ็ดนะครับล้อกระทะพาพร้อมยาง เอ็กซ์ ซี ดี นะครับเบิกใหม่แกะกล่องแน่นอนนะครับหรือว่าจะเป็นตัวพิเศษอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่นคันนี้นะฮะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับแต่ว่าเป็นตัวหน้า minor change แล้วนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นโครเมียมให้นะครับเพราะว่าตัวรถโดยรวมอะไรแบบนี้เนี่ยเราแต่งให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะฮะเปลี่ยนเป็นใส่กระจังหน้าโครเมียมไปเลยนะครับหล่อๆครบๆจบๆภายในร้านเดียวนะครับลูกค้าได้รถสุดคุ้มแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ สองจุดห้า ที่ร้านเนี่ยเรามีเยอะนะครับมีเป็นสต็อกเลยของเข้ามาเยอะนะครับลูกค้าใดถามหารถตอนเดียวนะครับเหมือนรถกระบะตู้ทึบพวกนี้นะครับตู้ทึบเราก็ใส่ให้ใหม่นะฮะลูกค้าก็สามารถเลือกความสูงได้นะครับเมตรแปด สองเมตร สองเมตรสิบนะครับตามการใช้งานของคุณลูกค้าเลยนะครับหรือว่าจะเป็นในค่ายของ Toyota นะครับ Toyota Hilux Revo สองจุดแปด นะครับ J พัทนะฮะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับเรามีทุกปีนะลูกค้าชอบแบบไหนนะครับมาเลือกได้เลยนะครับหน้า เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ นะครับมีหมดนะฮะเป็นตัว Minor Change เราก็มีนะครับหรือนี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งฮะเข้าใหม่สดๆร้อนๆเหมือนกันนะครับ สองจุดสี่ ตัว J ไฟฟ้านะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะฮะใช้เงินออกรถนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ หกพัน บาทจบเลยนะครับไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมนะฮะอยู่ที่เครดิตของคนซื้อด้วยนะครับสนใจรีบติดต่อรีบทักมาได้เลยนะครับมีเครดิตไม่มีเครดิตมาคุยกันนะฮะเดี๋ยวเรามีราคาพิเศษให้นะครับส่วนนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งฮะอีกสีหนึ่งดีกว่านะครับที่ผมมองดูแล้วเนี่ยว่าเจิดจรัสมากนะครับเป็นตัวสีเทาดำเมทัลลิกนะครับไม่ว่าจะเป็น สองจุดสี่ สองจุดแปด นะครับแบบนี้เรามีเข้ามา เยอะมากนะครับใครสนใจรถตอนเดียวตู้ทึบหรือว่าจะใส่เป็นข้องเนี่ยทักมาได้เลยนะครับเสริมแหนบลงเล่มถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับสำหรับรถตู้ทึบตอนเดียวแบบนี้นะผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเครดิตดีใช้เงินรถ หกพัน บาทนะครับ หกพัน บาทจบเลยนะฮะไม่มีเครดิตหรือว่ามีเครดิตยังไงอยากได้ราคาแบบไหนนะครับมาคุยกันที่หน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเรามาดูส่วนที่จอดอยู่หน้าร้านด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับหน้าร้านเนี่ยนะฮะเป็นอีกสองแบรนด์นะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับอย่างเช่นนะฮะมิตซูบิชิไททันนะครับเป็นตัว All New Triton นะฮะเครื่อง สองจุดห้า รถปี สองพันสิบแปด นะครับรุ่นย่อยก็เป็น สองจุดห้า จี แอล นะครับไททัน All New Triton เราก็มีนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยใช้เงินรถ หกพัน บาทเหมือนกันนะครับลูกค้าได้รถปี สองพันสิบแปด เลยนะครับหรือว่าจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะข้ามมาฝั่งยุโรปมั่งนะครับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นนิสสันนาวาร่านะครับ เอ็ม พี สามร้อย นะครับคันนี้เครื่องยนต์ก็จะเป็น สองจุดห้า นะครับตัว เอส แอล นะครับรถปี สองพันสิบแปด เหมือนกันลูกค้าเครดิตดีนะครับใช้เงินออกรถ หกพัน บาทนะครับไม่ว่าจะเป็น โตโยต้า อีซูซุนาวาร่าหรือว่ามิตซูบิชินะครับ หกพัน บาทเหมือนกันเลยนะครับอยู่ที่เครดิตของคนซื้อด้วยนะครับใครสนใจรถรุ่นไหนนะรีบติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดู อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นแคป ขายดีเหมือนกันเรามาดูกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มลูกค้าที่วิ่งรถแคปตู้ทึบนะครับไม่ว่าจะเป็น สองจุดสี่ Isuzu หนึ่งจุดเก้า Mitsubishi Titan สองจุดห้า นะครับแต่คันนี้เนี่ยเราใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะเป็น Toyota Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ J Plus นะครับเป็น Smart Cab นะฮะคันนี้ในรถปี สองพันสิบแปด นะครับใช้เงินรถ หกพัน บาทเหมือนกันนะครับส่วนคันนี้เราก็ใส่เป็นตู้ทึบให้นะครับสองเมตรสิบนะครับเป็นตัว Smart Cab cab เปิดได้นะฮะออปชั่นภายลงภายในอะไรอย่างนี้นะเหมือนรถตอนเดียวเลยนะครับความคุ้มความสบายนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นแม็กสี่ล้อนะครับหรือว่าล้อแม็กคู่หน้าล้อกระทะผ่าคู่หลังนะครับชอบใช้งานแบบไหนนะฮะชอบทรงแบบไหนบอกได้เลยเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวต้องขอจบการรายงานเพียงแค่เท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด subscribe นะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิปพิเศษพิเศษอัปเดตรถแบบนี้มาให้กับคุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆนะครับสนใจรถรุ่นไหนนะฮะทิ้งเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือว่า ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะครับหรือว่าโทรติดต่อไปที่เบอร์เฮียหนุ่มได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ